ตลาดก็ใกล้จะปิดแบบนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเลยครับโอ้โหอัลอิตติฮัดครับหวั่นว่าโมซาล่าห์จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจาก The Telegraph นะครับบอกว่าอัลอิตติฮัดเนี่ยเริ่มหวั่นว่าจะไม่สามารถโน้มน้าวให้ลิเวอร์พูลยอมปล่อยตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ทันก่อนที่ตลาดซื้อขายของซาอุดิอาระเบียจะปิดลงแล้วนะครับ รายงานบอกว่าลิเวอร์พูลบอกปัดข้อเสนอ150ล้านปอนด์จากอัลอิตติฮัดเมื่อวันศุกร์ที่แล้วแล้วอัลอิตติฮัดพร้อมยื่นข้อเสนอฉบับสุดท้ายครับในซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวสถิติโลกนะครับ200ล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลครับยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่ยอมปล่อยให้ซาลาห์ย้ายทีมอย่างแน่นอน ค่าตัวที่แพงที่สุดตลอดกาลในปัจจุบันเนี่ยเป็นของเนย์ม่าร์นะครับที่เขาย้ายจากบาร์ซ่าไปเปแอสเชด้วยค่าตัว190ล้านปอนด์เมื่อปี 2017 ตลาดซื้อขายของซาอุดิอาระเบียจะปิดลงนะครับในเที่ยงคืนของวันนี้ก็คือวันพฤหัสบดีที่7กันยายนซึ่งตรงกับเวลา 4 ทุ่มที่ประเทศอังกฤษหรือว่าตี 5นะของวันศุกร์ที่8ตามเวลาประเทศไทยนะครับอัลอิตติฮัดตอนนี้ครับกังวลว่ามันอาจจะสายเกินไปที่พวกเขาจะบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลให้ทันเวลายังไงก็ตามเนี่ยพวกเขายังให้ความสนใจในตัวซาลาห์และจะกลับมาทุ่มอีกครั้งในอนาคตหากว่าดีลในซัมเมอร์นี้มันไม่เกิดขึ้นซาลาห์เนี่ยไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรต่อความสนใจจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียครับขณะที่ลิเวอร์พูลย้ำชัดเจนว่าโมซาลาห์ไม่ได้มีไว้ขายด้วยนะโอ้โห จะทันเวลาหรือเปล่านะครับตลาดก็ใกล้จะปิดอัลอิตติฮัดก็หวั่นว่าซาลาห์น่าจะอยู่ลิเวอร์พูลต่อไปไม่น่าจะย้ายทีมอะไรประมาณนั้นเลยโอ้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับโมซาลาห์จะย้ายหรือไม่ย้ายมันขึ้นอยู่กับเวลาแล้วครับตอนนี้ครับ จะอยู่ได้ไหม ให้เวลาเป็นคำตอบเดี๋ยวตลาดจะปิดแล้วจัดไปครับวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม